โอ,อ้น้ำไกไหลเย็นงามมีดอกกันนะทุกคนต่งไหมจะเแม่ดอกดอกอยังไงนกฮอนไก่นกฮอนไก่บ่อเอออ้อนดอกอันนี่แล้วงามงามนี่สวัสดีทุกคนตอนนี้คิดพเพลอ,อยู่ที ออเขีขบ้านวางวงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบรรยากาศเหมือนอิสิพาทุกคนไปเลาะทุ่งนาเนาะทุกคน,นนะเนาะอ้อนแดดสองตาทนะุกคนเลาะทุ่งนากันจังบวัดเนาะบรรยากาศยามเช้าๆนี่เป็นจังใดอยู่แถวทุทนนะ่งในทุ่งไฮทุ่งนาเนาะมื้อนี้ไปเกี่ยวเข่าอนะไรถูกเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะทุ่งนาเบึงจงังบวัดเข่างามบ่อที่เนาะเอาโอเคไปไปเลาะน้ำปั้นเแถวนี้ กินผู้ลาย,เลย,ยิเบื้องหลังอ่ะินไฮเขางามหลายวันนี้ไปกับหลานน้อยเอาอย่างไปกับหลานสองคนเนาะนี่นี่นเป็นไฮเขานะทุกคนโอ้งามหลายบรรยากาศ ยูพูดอยู่พาเก็บมาานยังนะมาดูอยเก็บมาดูอีนี่บึงมาดูอีโอ้ดอกนี่งามงามขนาดดอกงามเลยดอกันนี่น่ะทุกคนิ่งมปุ๊บอีส่วนน้อย มีต่งางห่างจะงแม่ดอกดอกยังไหนดอกหอนไก่ดอกหอนไก่บ่เออดอกหอนไก่อันนี้ดอกยังคือกันเนาอ,โอ,โ,อโอ้งามไรมือกระปุกไว้นะอยู่สวนเขามาเดินนี่ก<ะ>ุกมาเดินกระปุกอยู่สวนเขา โ็ซอนดอกอันนี้แล้วห้ามงามนี่ก็เตอเฟืองของเฟืองเขาก็ปั่นเขาเขาให้ไปเมืองนัดไปพูดหุดนี่เป็นทางไปนาไปเติบยางไปไปบ้าน มึงดอกอะไรก็ปลูกลายใช่ไตามส่วนนี้เขาเขปลูกเนี่ยครัแมนบะตัวปุดยเขาปลูกนเนาะโอ้มันจะดอกงามอืมเ,เมืองนั้นเป็นผู้งามในบรรยากาศทางไปนาที่นี่ก็เป็นผู้เลยทุกคน ะนกยังหงสนะ์เสียงนเนี่ยเป็นภูมันเลยนะี่อันจะการน้ำเศร้าๆทายไงผมเอ่พี่น้องในเบิง ôn oh, nam mình đi đỏ này khâu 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 những chút màu khác nó khâu hay nữa đi lên này bừng khâu hay <laughs> này. ยูนูัูเน็ตคู่ย่อยไปบรรยากาศทางไปนาแต่นี่ไปไกลเติบแต่บ้านไปประมาณกิโลเนาะนี่ดอกอันนี้ก็ก็ง่ามเลยดอกนี่ชีสมพูนี่ น่องมังน่องน่องย่างก็มันติดชงเสือเลยกวกมันมันเป็นมังแล้วมันติดโซงเสื่อเ่ยชมพูงามติดโซงติดเสือมาขี่ดูผู้ฝ่ายเขาปลูกฝ่ายนะคุณนะฝ่ายกำลังมึงมึงกขาปลูกฝ่ายผู้มมีทางขึ้นเ่ยเมยนะมึงมึง ฝ้ายเขาปูงอยู่สวนเขาโองเห็นไนี่ไก่ปศุสีท่านดอกฝ้ายหลายปีแล้วเห็นดอกฝ้ายนี่ตัวเป็นหมาก็มีตัวแตกแล้วก็มีฝ้ายใบเห็ดนวลม,มอนนวลผ้านวลหมอนนีม่มีหวยเลย หวยน้ำไหลน้ำไหลโอ้โหทุกมันจะแตกข่าวไรนี่น้ำในไหลตลอดเลยนยน้ำพุในน้ำไหลตลอดปีเนาะห้วยนาะตัวสามารถเห็นหนะ้าแสงได้เนาะฉันมึงมันเนะป็นผู้มนะึน ครับครับคน้ำใสเย็นโอน้ำใสไหลเย็นโอ้เก็บอี้วอ้ดยเฮ้ก็ตาน,น,านเมืองเป็นใม่่คอ้

เป็นน้ำเนี่ยมะมันเป็นน้ำเนี่ยมั้งมันมันมั้นี่คราแปลงข้างเพื่อคนเขาค่า,างนพี่เราก็เลยแปลงเนาะ จะน้ำส้าตอนนี้ประมาณอยู่เจ็ดโมงกุลเจ็ดโมงส่งเจ็ดโมงกว่าไป จากกระตัดกระตัดเข่าวกไปเบึงบึงนี่ก่อนกเบึงนาทงกเบึงนาทงนี่เลยกระย่างไปพุตเลยบรรยากาศงามเลยเป็นผู้เป็นพาทักไล อย่างากเขาตัดตัดเขาเขาตัดน่องน,นี้เขาเทนนิ่เข้างามเลยเขาไม่ได้ใส่ปุ๋นเนยเลยเป็นดินอุดมสมบูรณ์ดินพูดิดนผาห่วยกันห่วยจน,นไหลไปตัวห่วยตัวเขาขาบเมื่อกี้นี่ อะไโควกมานอืมอืมมันใส่ใส่เย็นอืมโอ้ครับผม ไหลลงคุณปลาปลากลัยนี่คุณปลากัรหลัยคณะปลากงลหยมาแต่พู่คุณนคุคนนั้นว่าหวยในบริการแล้วไหลตลอดปีเนงนยม,มันใช้ตนี้ตรนาเขาแหล โอ้เขาตัดออกกระบริเกียวอะไรสกวนตัดเอ็นผู้เดียวตัดกันวันแรวผู้เดียวกับโอ้เห็พู้มดทุกคนหดนาจะอยู่บนุ่นแล้วพูเท่านั้นนี่อข้างลายข้างลา่ามีตุ๊กเอยูย่ไหา

อนะไรเนาะมีทางไปมีเจ๊น้ำน้ำอะไรน้ำอะไรมีทาง,งไปบ้าง 啊拜托你。Oh, นักจิดวูผู้อมเนเดดเดียอมเนนานผู้ตรูงที่จริงแตมือมีทางไปทางนั้นางตรงยางมันดังนี้ น่าจะมีทางไปสวนเขาืม,มนขนาดยุทหนา,หน,าน้ำอย่างไรตลอดนำมือมีมือแหง้งเกี่ยวเข้าอย่างน้ำ มันจะการที่ปุยจะพาเมืองไหานานาในน้อยแต่เข้าแต่เขางามหน่อยเห็นไหมกล่องเขาหน้าทงนั้น ได้ข้าวไรนะโอ้ข้าวงามในปีนี้เนี่ยปอกองข้า,าเราแล้วมาเลยยังตั้ฟุ่นยังท่งนั่นบ่ยังยทังน,น,น,นมัดเนาะเอ้พวกเติบเนี่ยพวกกัวปีกาเนี่ยบ่ กองเขาเนะี่กลัวกลัวกว่า,วาวนั้นนึงเนอะจะเป็นเนี่ยขเขาปีนตุกเขงหัวก็ kêu câu mà chị đang phay kêu màu ấy Ô khâu cầm Ô oh, khâu cầm nên nó không khâu cầm Ô oh, mục đích của cầu nha yêu thampoon nha à bốk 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 Ừ. Chiều nằm lắng không không kêu con à. các bạn như thế này thôi mà không có tốt không khẩu oh, ngọt nó có lên lúc nói khóc còn lắc lưỡi ngang tìm mà là tìm không ma. Là, tên phong ma. นังบอกคือบมลุงเกี่ยวเขาบมเป็นบมเกี่ยวเขาเอ้ยนี่เด็กกำลังเกี่ยวเขาผู้งามเลยเขาบนึงเม็ดม,ามาันปอดตูคือดีเกี่ยวเลยมันขนาดมันีิล้มมันนักมากมักน ขนาดนา้ำโบราณขนาดไรบ้างสามเส้าเขานะบุกบุกบกุเกี่ยวเกียวไว้ไว้กุกเมืองนั้นจะเปลี่ยนภูวิวงามเลย เป็นผูเป็นพาเขนานาทางนี้บริใช้ปุยปอดสันพิษมึงก่อเขางามลายงามลายโอ้เปียกมันเลยน้ำหมอก nó mọt tốt biết sao hay sao nào nếu nhìn đấy ừ. Cái ừ. theo này มีถากเลยทุกคนถักลายนี่งบน้งสวยงามโมไดิไงนๆก็จับเอเสกต่เขาก็บึ้งกว่านาตึ๊บเลย น้ำไปตลอดน้ำไหลมัดนีน่น้ำบระดิษา์ได้ตามผู้ตามพานี่หมดหนาแล้วดูนงูควายมัดไว้ โอ้ยเขาเป็นภูมดัดูแสนยังปุดโอ้ยตามหอมภู ้วทุกคนสำหรับอีพีนี้พอจำนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวลงเกี่ยวเข้าก่อนเนาะ